หน้าตาผัดไทยที่ผัดออกมาแล้วก็จะประมาณนี้เนาะเพื่อนๆเนาะเออเสิร์ฟได้เลยส่วนนี้เนาะหน้าตาก็จะน่ากินสีสดสวยงามเนาะอันนี้ก็สิพาเพื่อนๆมาผัดไทยเนาะผัดไทยก็เอาเส้นผัดไทยมาลวกก่อนเนาะ เส้นผัดไทยมาลวกกนะันันนี่คือเส้นผัดไทยเนาะเส้นผัดไทยมาลวกน้ํานะอันนี้เป็นอาหารไทยที่ขึ้นซื้อเนาะท้านใดก็มีนะครับฝรั่งคนไทยกโนะ็โู้เนาะว่าต้องมีผัดไทยผัดไทยขึ้นซื้อผัดไทยคู่กับอาหารไทยเนาะผัดไทยแซ่บรสเด็ดนะานใดก็มี อยู่ในอเมริกาเนี่ยเรียกว่าผัดไทยผัดไทยใกล้เนาะผัดไทยใกล้อะต่อใกล้เปลวกแซ่ใกล้ก็ลวกเลยเนาะเพื่อนๆเนาะเพราะว่าเราทีผัดในอาารอาหารนี่ต้องลวกลวกจากน้อยนึงเราต้องให้ใกล้แข็งแบบลวกจากน้อยนึงเนาะเพื่อนเนาะไม่ใช่ได้ กาอื่นการเปิดไฟให้กระทะมันห้อนเปิดไฟให้กระทะมันห้อนน่อยแล้วก็น้ำมันลงน้ำมันลงแนวขึ้นไฟให้น้ำมันเสร็ดพอน้ำมันห้อนนี่น้ำมันห้อนแล้วเพื่อนๆเ,เอากระตอกไข่ลงเนาะ ตอกไข่ก็เดินกัตอกไข่ขั้วไข่ให้มันหอมเนาะขั่วไข่ให้มันหอมแล้วก็เอาเส้นผัดไทยลงแล้วก็ผัดผัดไปเรื่อยๆเพื่อนๆผัดจนก้นมันจะแห้งเนาะ ค่อยๆผัดผัดให้น้ำลวกมันแห้งให้เส้นให้มันนุ่มให้เส้นมันสลบเนาะนี่ก็เส้นเริ่มสลบแลาะก็ใส่ซอสเนาะใส่ซอสก็อันนี้ น้ำเขียวน้ำตาลอยเนาะใส่ซอนก็เติมน้ำตาลใส่ซอนหนึ่งเนะาะตัดสุรสไปเครื่องซ้อนก็เปิดไฟผัดผัดไฟฮ้อนๆให้ <c oughs> น้ำตาลมันพวกคนหม้อที่ฮ้อนๆน,นั่นได้ให้มันเปลี่ยนสีเนาะ อมันเคลื่อนสีแล้วไปที่แล้วก็น้ำตาลมันละลายแล้วก็ใส่สีเนาะสีผัดก็ปาปริก้าเนาะก็ประมาณซอน,นประมาณนะก็ผัดต่อเนาะเพื่อนๆเนาะผัดต่อไปเร,อเรื่อยๆผัดต่อไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะแห้งเนาะเพื่อนๆ แห้งแล้วก็ใส่หอมเขียวเนาะเพื่อนหอมเขียวสแกเรียนเขียวกับตัวงอกเนาะกับคนให้มันเข้ากันเนาะ ปรอมาณนี้เนาะเป็นเพื่อนเนาะสีคี้ก็กำลังดีเนะเเาะแดงออกมาดีเหลืองๆอ่อนเนาะ เคลียร์ไกออกอย่างไนนะเพื่อนๆเนาะ mm hmm. ก็ตักใส่จานเสิร์ฟได้เลยเนาะร mm hmm. ้านอาหารทุกร้านก็ต้องมีผัดไทยเนาะหน้า mm hmm. ตาแบบนี้คือนะอาหารจานเด็ดของแต่ละร้านเนาะ mm hmm. ก็จะสีประมาณนี้เนาะ mm hmm. นี่คือผัดไทยเนาะ หน้าตาผัดไทยที่ผัดออกมาแล้วก็จะประมาณนี้เนาะเพื่อนๆเนาะเออก็เสิร์ฟได้เลยทวงนี้เนาะหน้าตาก็จะน่ากินสีสดสวยงามเนาะอืประมาณนี้เนาะเพื่อนๆเนาะถ้าใครมักใครชอบก็กดไลค์กดคอมเมนต์ให้คขับใจเรื่อย้อยู่ใต้คลิปเด้เพื่อนๆเด้เพื่อมี แรงบันดาลใจสร้างคลิปต่อไปให้เพื่อนๆได้เบึงเนาะโอเคสันกาขอจบคลิปไว้สำนกีกรเอาไว้พบกันกับเมนูต่อไปเนาะสบายดี